เห็นตัวเลขแล้วตกใจ วู้ดดี้ เผยนางเอกโอนเงินช่วยแม่หญิงลี โดยไม่ออกนาม วู้ดดี้ พิธีกรชื่อดัง หลังเปิดใจกับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ หรือแม่หญิงลี และทิพย์ สองคนที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล รับรู้ถึงปัญหาชีวิตที่เป็นทุกข์บอกใครไม่ได้ ของทั้งสองคน และยังไม่รู้จะหาทางออกได้อย่างไร ซึ่งวู้ดดี้ประกาศจะช่วยนั้นโดยล่าสุดวู้ดดี้ได้โพสต์ข้อความประทับใจเหลือเกินที่มีเพื่อนในวงการโอนเงินมาช่วยเหลือแม่หญิงลีและคุณทิพย์โดยไม่ขอออกนาม เห็นตัวเลขแล้วตกใจมากพร้อมกับเผยว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาวู้ดดี้รู้สึกดีใจแทนแม่หญิงลีและคุณทิพย์มาก มีคนรักทั้งคู่มากมายจริงๆ หลายคนติดต่อมาเพื่อขอช่วยเหลือสองคนนี้ อย่างเรื่องการทำห้องน้ำให้แม่หญิงลี แต่สิ่งที่วู้ดดี้ประทับใจมากที่สุดคือ คงเป็นเพื่อนในวงการคนหนึ่งที่ส่งข้อความมาว่าอยากช่วยมากๆ ขอไม่ออกนาม แล้วก็โอนเงินมาให้ทันที วู้ดดี้เห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจมาก เพราะเขาไม่ถามรายละเอียดอะไรเลย เพียงแค่อยากจะช่วยแค่นั้น อยากจะบอกน้องว่าน้องจิตใจช่างงดงามเหลือเกิน รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกับนางเอกคนนี้ที่สุด ขอให้ทุกคนที่ร่วมช่วยเหลือแม่หญิงลีและคุณทิพย์ในครั้งนี้ได้รับบุญกลับไปด้วยนะครับ ไว้ห้องน้ำเสร็จเมื่อไหร่จะเอาความสุขมาฝากทุกคนอีกครั้ง ส่วนคุณทิพย์ตอนนี้เตรียมตัวเพื่อเข้ารับการปรึกษาเรื่องซิลิโคนที่สะโพกแล้วครับ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชื่อมั่นว่านางเอกน้ำใจงามคนนั้นต้องเป็นอ้ำพัชราภา ในขณะที่หลายคนก็เดาว่าเป็นเบลล่ารานีด้วย พร้อมกับแห่ชื่นชมนางเอกน้ำใจงามคนดังกล่าว ว่าพี่อ้ำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ปิดทองหลังพระคนจริงไม่ต้องออกนาม มั่นใจเกินร้อยว่าเป็นคุณอ้ำแน่นอน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ